เดซซี่ ฟรังซิสก้า หญิงเชื้อจีน เธอฝันสวมชุดฮิญาบก่อนเป็นมุสลิมะ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเธอบอกว่า ครอบครัวค่อนข้างละหลวมมากกับเรื่องศาสนาเดิมของเธอ เรื่องศาสนาเป็นเพียงการเข้าร่วมในพิธีการเฉลิมฉลองประจำปีที่สำคัญเท่านั้น เมื่อจบการศึกษาระดับมัธยมปลายในปี 2018 ครอบครัวได้ออกไปหางานต่างถิ่นเพื่อหารายได้ เธอโชคดีที่ได้งานด้านการท่องเที่ยว บริษัทนำเที่ยวที่เกาะบาหลี ในขณะทำงานบนเกาะแห่งธรรมชาติและแหล่งเริงรมย์ เธอมีแนวโน้มที่จะถูกลากเข้าสู่โลกแห่งงานยามค่ำคืน แต่เธอก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างแรงกับสภาพแวดล้อมในการทำงาน ความวิตกกังวลต่างๆ มักหลอกหลอนเธอ จนต้องการออกจากวงสังคมเช่นนั้น มีหลายครั้งที่เธออยากจะหนีจากโลกแห่งความมืดมิด แต่มันก็เกี่ยวข้องกับงาน จนในที่สุดความอดทนถึงขีดสุด เดซซี่ก็ตัดสินใจลาออกจากงานที่บาหลี ในฐานะคนว่างงานเธอไปยังเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ หวังใช้ประสบการณ์จากงานท่องเที่ยวที่มีอยู่ คิดว่าคงหางานได้ไม่ยาก แต่โชคร้ายเมื่อมีการระบาดของโควิด-19 เดซซี่จึงตัดสินใจกลับบ้านเกิด อยู่ได้ไม่นานก็ได้งานเป็นพนักงานธุรการในสถานประกอบการแห่งหนึ่ง แต่ทำได้ไม่นานบริษัทแห่งนั้นก็เลิกจ้างด้วยสาเหตุจากผลประกอบการไม่ดีนัก เธอจึงกลายเป็นผู้ว่างงานอีกครั้งหนึ่ง เงินออมที่มีเริ่มน้อยลงจวนจะหมดแล้ว เธอรู้สึกหดหู่และสิ้นหวังมากจนคิดจะปลิดชีพตัวเอง แต่เธอยังโชคดีที่มีเพื่อนสนิทคอยให้กำลังใจ ยามสิ้นหวังเพื่อนก็แวะเวียนมาหา เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เธอฝันว่าตนเองอยู่ในชุดคลุมศีรษะ ในฝันนั้นเธอมองตนเองผ่านกระจกและยิ้มอย่างมีความสุข เธอมีความสุขกับรูปลักษณ์ของมุสลิมะ และเมื่อตื่นจากการที่นอนเธอก็ตกใจ ไม่อยากจะเชื่อกับความฝันที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอเฝ้าแต่คิดถึงความฝันนั้น หรือว่านี่เป็นสัญญาณให้ต้องศึกษาอิสลาม ไม่ เธอไม่เคยคิดจะเป็นมุสลิม แม้จะมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมหลายคนก็ตาม อีกทั้งพ่อแม่คงไม่สามารถรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างแน่นอน แต่เธอก็ไม่ลืมความฝันนั้น จนสุดท้ายก็ไปเล่าให้เพื่อนมุสลิมฟัง เพื่อนคนนั้นจึงบอกให้แม่ตนเองพาเดซี่ไปหาอิหม่ามที่มัสยิด พบอุสตาดก็อธิบายให้เธอฟังเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม หลายสัปดาห์หลังจากนั้นเดซี่จึงตัดสินใจเข้ารับอิสลาม โดยในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2021 เดซี่กลับไปที่มัสยิดเดิม พร้อมกับแม่ของเพื่อนตนเองและกล่าวสหาดะในที่สุด หลังจากเปลี่ยนเป็นมุสลิมอย่างเป็นทางการ เธอก็เลือกสวมฮิญาบทันที และหมั่นศึกษาหาความรู้ทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ยังคงปกปิดสถานะอิสลามของตนเอง ช่วงนี้เธออาศัยในบ้านญาติ โดยไม่บอกกล่าวให้รู้ถึงศาสนาใหม่ของตนเอง และเมื่อเธอสวมฮิญาบญาติคนนั้นก็บอกให้เธอถอดออกเสีย เธอก็ทำตามโดยจะสวมเฉพาะช่วงที่ลับตาญาติเท่านั้น แต่แล้วพวกเขาก็รู้ว่าเธอเปลี่ยนศาสนาแล้ว ปัญหาที่เธอประสบยังไม่จบ และเป็นเรื่องใหญ่มากด้วยนั้น คือพ่อแม่ยังไม่ทราบถึงการเปลี่ยนศาสนาของตนเอง ถ้าบอกตรงๆให้รู้ทั้งพ่อและแม่รับไม่ได้แน่นอน อีกทั้งพ่อก็มีโรคประจำตัวด้วยหากรู้เรื่องนี้อาการคงกำเริบแน่ แต่การปกปิดเช่นนี้ย่อมไม่ดีเช่นกัน เธอหาทางออกกับปัญหานี้ผ่านคนกลาง โดยให้ญาติที่ใกล้ชิดที่สนิทกับพ่อเป็นคนช่วยบอกแทน ปัจจุบันเธอพยายามท่องจำอัลกุรอานจำซูเราะห์สั้นๆได้ และใช้สื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะ YouTube ในการศึกษาศาสนาเพิ่มเติม และตั้งแต่เป็นมุสลิมความเครียดและกังวลที่เคยกระทบต่อภาวะจิตใจเธอก็หายไป เธอบอกว่าหัวใจเข้มแข็งขึ้นตั้งแต่เป็นมุสลิม ความหดหู่ความสิ้นหวังที่เคยเป็นมาก็หมดสิ้นไป เธอรู้สึกว่าชีวิตมีความสงบสุขมากขึ้น และเมื่อใดที่รู้สึกว่ามีปัญหา เธอจะเอาน้ำละหมาดและทำการละหมาดทันที ด้วยการละหมาดทำให้เกิดความสงบ และในการละหมาดฉันมักจะขอให้อัลเลาะห์ทำให้ฉันเข้มแข็งในความศรัทธา และมั่นคงในอิสลาม ยิ่งกว่านั้นฉันเชื่อว่าอัลเลาะห์จะไม่ให้บททดสอบใดๆ เกินความสามารถของผู้ศรัทธาในพระองค์อย่างแน่นอน เธอบอกปิดท้าย ขอชื่นชมในความเข้มแข็งของเธอ เนื้อหาบทความดาวูดอับดุลรอมาน อัลฮัมดุลิลและขอเป็นกำลังใจให้น้องเดซซี่ และพี่น้องมุสลิมใหม่ทุกคน ขออัลเลาะห์ทรงให้เราทุกคนมั่นคงในอีหม่านตลอดไป อามีน